สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายสำหรับวันนี้พบกับผมใน The lung korn กับรายการเล่าไปดูไปสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับทุกคนมีคนเรียกร้องเข้ามาหลายคนนะครับอยากจะให้ผมเนี่ยทำสตรีมเกมให้ดูหน่อยไม่ว่าจะเป็นทั้งเด็กแถวบ้านบอกว่าพี่ลุงสอนวิธีการสตรีมเกมแบบง่ายๆให้ดูหน่อยได้ไหมผ่านคอมพิวเตอร์สอนผมหน่อยผมก็อยากจะทำเป็นหรือก็มีรุ่นพี่ผมหลายคนที่บอกว่าเฮ้ยไหนลองทำสอนสตรีมเกมหน่อยสิเผื่อว่าอยากจะลองทำบ้างสนใจลองทำคลิปสอนหน่อยสิเอาแบบง่ายๆเข้าใจง่ายมันก็เลยเป็นที่มาที่ผมจะมาสอนสตรีมเกมผ่าน PC คอมพิวเตอร์ผมจะมาสอนในวันนี้ก็จะเป็นการสตรีมแบบง่ายๆเป็นการสตรีมเริ่มต้นวันนี้ผมจะสอนสตรีมผ่าน YouTube ในปี 2022 นี้ดูว่าการสตรีมเกมที่หลายๆคนเรียกร้องมานะครับจะเป็นอย่างไรเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับก็ไปดูคลิปกันเลยเดี๋ยวไปดูในส่วนของอุปกรณ์นิดนึงครับว่าอุปกรณ์ที่ใช้อะไรที่จำเป็นบ้างไปดูกันเลย 1. คอมพิวเตอร์ที่สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้ 2. จอคอมพิวเตอร์ 3. คีย์บอร์ดและเมาส์ 4. ไมโครโฟน 5. กล้องวิดีโอเว็บแคม 6. หลอด LED เพื่อให้แสงสว่างนวลตา 7. ฉากหลังสีเขียว เมื่ออุปกรณ์ครบแล้วต่อไปเราไปดูในส่วนของโปรแกรมกันดีกว่าครับอันดับแรกให้ทุกคนเข้าไปโหลดโปรแกรมที่มีชื่อว่า OBS Studio โปรแกรม OBS Studio หน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้หลังจากนั้นกดคำว่า Windows แล้วก็โหลดให้เสร็จเราก็จะได้โปรแกรมที่มีชื่อว่า OBS Studio นี้มาลำดับต่อมาเปิดโปรแกรม OBS Studio ขึ้นมาแล้วให้คุณสังเกตไปที่มุมซ้ายจะเห็นคำว่า Scene จะเป็นซีนที่เราจะใช้ในการสตรีมถัดจาก Scene จะมีช่องข้างๆชื่อว่า Source ช่องนี้จะเป็นช่องที่ใช้ในการปรับแต่งซีนของเราให้ทำการกดบวกแล้วก็เลือกไปที่ Audio Input Capture เพื่อนำเอาเสียงเข้าไปในสตรีมผ่านไมค์ทำการเลือก Device เป็นไมโครโฟน HyperX SolarCast กดโอเคสังเกตแถบสีเวลาเราพูดแถบมันก็จะเด้งขึ้นแสดงว่ามีการรับ Input จากเสียงที่เราพูดเข้าไปแล้วให้ทำการกดบวกอีกครั้งหนึ่งกด Audio Output Capture เพื่อดึงเสียงที่อยู่ในหน้าจอเข้าไปในสตรีมกดโอเคเลือกเป็น NVIDIA High Definition Audio หลังจากนั้นให้เราเลือกไปที่ Video Capture Device เพื่อจะนำภาพใช้ของตัวเราเข้าไปในคอมผ่านเว็บแคมกดโอเคแบบนี้ซึ่งเมื่อวิดีโอโชว์ที่หน้าจอแบบนี้แล้วเราสามารถที่จะปรับได้โดยการลากขนาดลงมาข้างล่างแบบนี้หรือเราสามารถที่จะตัดออกได้โดยการกด Alternate ค้างแล้วก็ทำการลากแบบนี้ Alternate ค้างลากแบบนี้แล้วก็ปรับตำแหน่งให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการต่อมาหลังจากนั้นให้เรากดเปิดเกมที่เราอยากจะสตรีมขึ้นมาเดี๋ยวผมจะเปิดเกมนิโนะคุนิเมื่อเราเปิดเกมขึ้นมาแล้วเราจะนำเกมที่ได้มาโชว์ในสตรีมจะทำยังไงให้ทำการเลือกบวกกด Windows Capture โอเค เกมก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้ แต่เกมโชว์ขึ้นมาจะไม่เห็นหน้าของเรา ดังนั้นให้ทำการปรับ sequence โดยการทำให้ Windows Capture อยู่ข้างล่าง ดึง Windows Capture ลงมาเพื่อที่จะทำให้ Video Capture ของเราโชว์ขึ้นไปที่หน้าสตรีม ให้ทำการปรับขนาดที่เราต้องการแบบนี้ลำดับถัดมาผมจะทำการตัดฉากสีเขียวที่อยู่ด้านหลัง ให้ฉากข้างหลังของผมเนี่ยกลายเป็นฉากที่อยู่ในเกม โดยการคลิกขวาที่ Video Capture จากนั้นไปที่ Filter กดคลิกขวาในส่วนของ Effect Filter ไปที่ Add ไปที่ Chroma Key กดโอเค สังเกตในส่วนของ Similarity นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะปรับได้ เพื่อที่จะเอาฉากหลังของเราเนี่ยหายไปประมาณนี้ จากนั้นทำการปรับต่อตามที่เราอยากให้เป็นนะครับ ซึ่งเมื่อเราปรับแบบนี้มันก็จะเหมือนว่าฉากหลังก็จะเป็นฉากของเกมแล้วเรียบร้อย สมมุติว่าเราอยากจะเพิ่มข้อความเข้าไปก็กดบวกเช่นกัน จากนั้นกดคำว่า text โอเค แล้วก็พิมพ์บริเวณคำว่า text ตรงนี้นะครับ ผมจะพิมพ์คำว่า test stream game จากนั้นทำการปรับสีได้ ผมจะใช้เป็นสีดำแล้วกัน กดโอเคครับสามารถเลื่อนตำแหน่งได้ นี่นะครับ เราก็ได้เกมที่เราจะสตรีมแล้วนะครับ ต่อมาการสตรีมใน YouTube ให้ทุกคนเข้าไปที่ YouTube ก่อนอื่น คุณจะต้องสมัคร Account ของ YouTube ก่อน ซึ่งสมัครไม่ยาก ก็สามารถดูได้ใน YouTube ว่าวิธีการสมัครเป็นยังไง เมื่อสมัคร Account มาได้แล้ว ในหน้าของเราเนี่ยให้เรามองหรือสังเกตไปที่มุมบนขวา จะเห็นเครื่องหมายสัญลักษณ์เหมือนกับกล้องถ่ายวิดีโอ มีสัญลักษณ์บวกแบบนี้ ถ้าเอาเมาส์ไปใกล้มันจะเขียนคำว่าสร้าง ให้เรากดไป1ครั้ง จากนั้นทำการถ่ายทอดสด มันก็จะเข้ามาในหน้าจอที่เตรียมพร้อมที่จะถ่ายทอดสดออกทาง YouTube ให้คุณทำการกดแก้ไขเพื่อตั้งชื่อเรื่อง อันนี้ผมตั้งชื่อเรื่องว่า Test Stream Game หลังจากนั้นให้เลื่อนลงมาปรับเป็นสาธารณะ หลังจากนั้นคุณก็สามารถที่จะใส่รูปเข้าไปได้ ก็เลือกวิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก หลังจากนั้นก็ใส่วันที่เลื่อนลงมาล่าง อนุญาตให้แสดงความคิดเห็นทั้งหมด แสดงจำนวนผู้ชมที่ชอบกดไลค์ชอบสตรีมนี้นะครับทำการกดบันทึก เมื่อทำการกดบันทึกเสร็จแล้ว ให้เรามาดูคำว่าการตั้งค่าสตรีมตรงนี้จะมี 2 ส่วนที่เราจะต้องก๊อปไปใช้ นั่นก็คือ Stream Key กับ URL Stream นะให้เรากลับไปที่ OBS Studio ของเรา ให้เลือกไปที่ Setting จากนั้นกดไปที่ Stream สังเกตว่าที่ Stream เนี่ยจะมีอยู่ 2 คำก็คือ Server แล้วก็ Stream Key ในส่วนของ Stream Key เนี่ยให้คุณ Copy จาก YouTube มาตรงส่วนที่เป็น Stream Key กดคัดลอกมาเลย กดมา 1 ครั้ง จากนั้นนำเอามาวางที่ Stream Key แบบนี้ หลังจากนั้นก็กดเข้าไปที่ YouTube อีกครั้งหนึ่งเพื่อไปคัดลอก URL Stream กดคัดลอกมา หลังจากนั้นก็เอาไปวางไว้ที่ Server แบบนี้กด Apply กดโอเค ถ้าคุณจะเริ่มสตรีมให้คุณกด Start Stream เลยโอเคผมจะเริ่มกด Stream ละผมก็กด Start Stream หลังจากนั้นคุณจะเห็นสัญลักษณ์สีเขียวโชว์ขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งตัวนี้จะเป็นการแสดงความแรงของอินเทอร์เน็ตของคุณ ถ้าสีเขียวนี่ถือว่าโอเคมากๆ พอเรากด stream แล้วให้เราไปดูที่หน้า YouTube ของเราปรากฏว่าในส่วนที่เป็นหน้า YouTube ของเรา มันก็ได้เริ่มมีการสตรีมเกิดขึ้น แบบนี้เราก็จะเริ่มสตรีมแล้ว ซึ่งถ้าเข้าไปดูใน YouTube นะครับอีกครั้งหนึ่งมันจะมี delay เล็กน้อยลองดูอีกสักครู่นะเห็นไหมครับว่าตอนนี้นะเราได้มีการสตรีมไปที่เรียบร้อยแล้วนะในช่องของเรานั่นเอง แบบนี้จะมีการสตรีมไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดเข้าไปในเกมเลย ผมก็จะลองเล่นเกมให้ทุกคนดูเลยนะ เราอยากพูดอะไรไปเราก็พูดนะ ผมก็จะลองพูดดูตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาในเกมนิโนคุนินะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแนวผจญภัย ซึ่งก็จะมีอาชีพให้เราเลือกอยู่หลายอาชีพสำหรับอาชีพที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็คืออาชีพ Destroyer เป็นอาชีพที่เน้นทางพละกำลัง สังเกตจากขนาดของตัว ซึ่งค่อนข้างที่จะตัวใหญ่กว่าชาวบ้าน ผมก็จะกดเข้าไปแล้วก็ลองให้เพื่อนๆได้ดูเกมนี้กันเลยครับว่าหน้าตาเกมนี้เป็นอย่างไรเรียกว่าเกมนี้เป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ของคนไทยเมื่อไม่นานนะครับ เป็นเกมที่มีภาพที่สวยงามมากๆ โดยเฉพาะฉากตัวละครแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงเอฟเฟกต์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไร นี่ฮะ โอ้โห นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับคือเอฟเฟกต์ในการ ปล่อยพลังนะครับของตัวละครของผมนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากๆ สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ กดเข้าไปใกล้ก็ได้นะนี่ครับ กดไปได้อย่างนี้ครับ โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการสตรีมเกม ถ้าจะ stop การสตรีมก็ให้กด stop ตรงนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนแบบนี้นะครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าของ YouTube ของเราก็กดสิ้นสุดสตรีมได้เลยนะครับ กดสิ้นสุดแบบนี้ก็จะเป็นการสิ้นสุดการสตรีมนะครับ การสตรีมเกมมันก็ไม่ได้ยากนะครับสำหรับที่ผมมาแนะนำในวันนี้ก็เป็นการแนะนำเบื้องต้นในการที่จะเริ่มต้นในการสตรีมเกมนะครับ ซึ่งมันไม่ยากก็มีอุปกรณ์พร้อมมีโปรแกรมพร้อมครับแล้วก็มีวิธีการที่ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อน ซึ่งทุกคนสามารถที่จะสตรีมกันได้ หวังว่าคลิปนี้คนที่เข้ามารับชมน่าจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อย ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากมายเกี่ยวกับการสตรีม แต่ให้รู้เบื้องต้นเราจะต้องทำยังไงบ้าง เป็นการเริ่มต้น แต่ถ้าคุณอยากจะรู้รายละเอียดเชิงลึกเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นการปรับภาพให้สวย การปรับเสียงให้ไพเราะการสตรีมของคุณให้มันไหลลื่นหรือว่าการ donate การโต้ตอบกับคนที่เข้ามาดูสตรีมของคุณเนี่ยคุณก็ต้องไปศึกษาเพิ่มสำหรับวันนี้นะครับผมเป็นแค่การเข้ามาแนะนำพาทำให้ดู ซึ่งสามารถหาดูข้อมูลได้ใน YouTube ในอินเทอร์เน็ตได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับวันนี้นะขอขอบคุณที่รับฟังมาจนจบคลิปใน EP ต่อไปจะเป็น EP เกี่ยวกับอะไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ